เริ่มแล้ว
ลุงหนุ่มคนเดียวก็เต็มแล้วค่ะ
นี่ไงเอาสิ นี่คือถ่ายดีๆตรงๆ
ให้อยู่ด้านขวาหรอให้อยู่ด้านขวาปุ่มแดงให้อยู่ด้านขวามือหนูอะ
กินเถอะลุงกิน
เพราะไม่งั้นหัวมันทิ่มหัวมันทิ่ม เนี่ยขายเนี่ยยายแป๊ะทุกคนเนี่ยขายทุกคนเลยลูก
ขายอาหารด้วย
ขายอาหาร ธรรมชาติอะธรรมชาติอะ ขายแบบธรรมชาติเฮ้ยนี่อะไรเฮ้ยใครมองออกก็เลยอันนี้คืออะไร ผมดูว่าเอ็มแก้วอะไรเงี้ย ดูว่าเอ็มแก้ว
ช้า
นี่เสียงธรรมดา
ธรรมดาแล้ว
ปิดยอด
พี่โลเขาโอ้โห
เสียงดัง
คนทำได้แป๊บเดียวทำได้แป๊บเดียว คือแป๊บเดียวสักพักพอลืมเผลอตัวก็ดัง เผลอตัวก็ดังเดิม
ให้เปลี่ยนแผนมานั่งร้านอย่างนี้เนี่ย
เด็กอ่ะ
ไม่ใช่
นางเดินเร็วอ่ะ
คุณแม่คุณแม่นะ
หน้าไหมลูกเห็นหน้าไหมให้เห็นหน้า
กินอาหารไทยทุกวันแล้วคุณไปกินวิทยาอาหารไทยอีกอ่ะ
ตั้ง3 นาทีลูก3 นาทีพอ
หลายคนก็ต้องรู้แล้วนี่อย่างขนมนี่ก็บอก
ตอนนี้เพิ่ง1 นาทีครึ่งนะคะ
พี่ก็ไม่เคยดู
อีกยาวไกลวิดีโอนี้
เรื่องไม่ถูกเลย
นี่ค่ะ
เหมือนกันเลย
รับรองได้นี่ไม่อร่อยนะ
แตกแล้ว
เหรอ ไม่ได้ใช่
สั่น
เขาดูแล้วมันจะออกเปรี้ยว
ใกล้แล้วแบมเดี๋ยวให้แบมมีมั่ง หางแบมให้เพิ่มน้องแบมก็นั่ง
อีเพิ่งต้องให้ครบ3 นาทีนะถ่ายต่อไป
แนวนอนแนวนอนลูกแนวนอน
เห็นไหมเขาชอบเดี๋ยวเขาชอบแกล้งอะซูมแบบใกล้ๆอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเขาชากหัวหลุดเลย นี่เหรอ
3 นาทียัง
ชอบแกล้งนะเดี๋ยวโดน
2 นาทีแล้ว
แป้นอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ยายยายรู้หลงแล้ว
นี่มาแล้วนม
ไม่ใช่แกไปสั่งอะไรหายไปเลย
ยายอยู่ไหน
อร่อยเลย
ยายไหนเดินยายไปยืนต่อคิวแล้วมั้ง
อร่อยมากมันร้อนๆเนี่ย
แม่บางทีก็ยืนกินตรงนั้นเลยไง
อ๋อเรียนกิน
แบบ
รับเร็วสิ
เอาให้ลุง
แล้วเห็นแล้วอร่อย
เดินถ่ายตรงลุงถ่ายตรงยายอ่ะ เน้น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 ผู้สูงอายุไว้ตรงนี้ไม่ต้อง
เอ็มปูละ
แล้วเดี๋ยวกลับไปดูเลยนะยูทูบนั่งลงยูทูบ
ลงยูทูบอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ลงยูทูบ
อ่ะนะอันนั้นอันเห็นไหมเห็นไหมแก้มอีกแล้วเน้นเน้น
ไม่แน่นะเว้ย
ไปนั่งโต๊ะนั่งหันหลังไปหันหลังไปนั่งกินทำไม
ไอ้
นี่เอาสาวๆก็ได้ฝั่งเนี้ยอันนั้นสาวเยอะ
ไอ้น้อง
ไม่มีสองสาวสอง
น้องปื้มอาจจะเป็นมิตรทิพย์มิตรเลยนะ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่แน่ด้วย
มีแล้วแม่วางเลยแม่วางเลยมีแล้วมีแล้ว
จ้าบ๊ายบาย
พี่ตี
บ๊ายบาย